มีอยู่กรณีหนึ่งนะครับกรณีภาพของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูกนำมาเผยแพร่ทาง โซเชียลมีเดียนะฮะกรณีที่เด็กนั้นมีสภาพผิวหนังเนี่ยเป็นพังผืดเนื่องจากว่าถูกน้ำร้อนลวก
ครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างที่จะสาหัสเนี่ยนะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยเด็กเนี่ยหนีออกมาจากบ้านหลังที่ลักพาตัวเด็กคนนี้ ไปเมื่อ5 ปีก่อนได้นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตัวของเด็กเองเนี่ยก็อยู่กับ ทางเจ้าหน้าที่ที่นำไป พักสภาพจิตใจที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรบอกนะครับว่า ทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเนี่ยได้นำตัวเด็กอายุ 12 ขวบเนี่ยนะฮะสัญชาติพม่าเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์ กับทางตำรวจแล้วตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ว่าถูกนายจ้างเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับแล้วทางตำรวจเองก็ได้มีการส่งเด็กเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ได้มีการ ดำเนินคดีกับนายณัฐีแตงอ่อนอายุ 35 ปีและนางสาวรัตนากรปิยวรธรรม ซึ่งเป็นสองสามีภรรยานะครับ ที่ได้นำตัวเด็กนั้นไปใช้แรงงานแล้วก็ทำการทารุณต่อเด็กเนี่ยนะฮะ แล้วทางตำรวจก็ได้มีการขออนุมัติต่อศาลจังหวัดกำแพงเพชรออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคน ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและบอกขอให้การในชั้นศาลและจะขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไปนะฮะ เรื่องนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการไปติดตามความคืบหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับทางคุณธนวัฒน์สถิตซึ่งเป็นหัวหน้าของบ้านพักแห่งนี้นะครับ ก็ได้มีการให้ข้อมูลนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ย ตามที่เหยื่อเนี่ยได้บอกนะฮะบอกว่า เจ้าของบ้าน หลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะได้มีการลักพาตัวเด็กไป เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วเนี่ย โดยที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการจับเด็กเนี่ยขังไว้ในกรงสุนัขนะฮะ บาดแผลที่ปรากฏอยู่ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือถูกสองสามีภรรยาเนี่ยนำน้ำร้อนราดไปทั่วตัว แล้วก็ถูกขังอยู่ในกรงสุนัขเนี่ยตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงเช้าหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านก็ใช้น้ำเกลือเนี่ยมาล้างแล้วก็หายามาทาแผลให้โดยไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่อย่างใด ส่วนบริเวณขาตั้งแต่ก้นไปถึงส้นเท้าที่มีรอยถูกเฆี่ยนตีเนี่ยตัวเด็กเนี่ยบอกนะครับว่าถูกเจ้าของบ้านเนี่ยใช้ไม้กวาดกระหน่ำตี ทั้งที่ขาแล้วก็ที่ศีรษะ ซึ่งมีรอยบาดแผลแล้วก็ถูกเอาศีรษะเนี่ยจับไปโขกกับผนังปูนบ้าน
อืม
ส่วนที่หน้าผากเนี่ยมีรอยแผล ก็ถูกตบด้วยรองเท้าอย่างแรงนะครับติ่งหูซ้ายมีรอยแผลขาดออกจากกันเป็นสองแฉกเพราะว่าถูกใช้กรรไกรเนี่ยตัดติ่งหู
อืม
แล้วทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเด็กจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องให้คนช่วยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนทำร้ายอีกนะฮะแล้วหนักขึ้นอีก เคยหนีออกจากบ้านที่เกิดเหตุเมื่อประมาณ3ปี สุดท้ายถูกส่งให้กับตำรวจแล้วตำรวจก็ส่งกลับมาอยู่ที่เดิมพอกลับมาถึงนี่โดนหนักเลยฮะ นี่ฮะเด็กบอกว่าอยู่ที่บ้าน หลังที่เกิดเหตุนี่นะฮะ ต้องทำงานกวาดบ้านถูบ้านอาบน้ำให้สุนัขกินข้าววันละ2มื้อไม่ให้ออกไปไหนกลางวันถูกขังอยู่ในบ้าน วันที่เกิดเหตุที่หนีออกมาจากบ้านได้เพราะว่าแมวที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้เนี่ยหลุดออกมานอกรั้ว ตัวเด็กก็เลยเอากระป๋องน้ำเนี่ยคว่ำกับพื้นใช้ต่อขาปีนรั้วข้ามออกมา
โอ้โห
พอออกมาปุ๊บ ไปพบกับคุณยายแถวบริเวณนั้นก็เลยไปขอข้าวกินแล้วก็ถูกชาวบ้านที่เห็นเนี่ยเขาก็สงสารก็เลยพามาส่งที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเด็กเนี่ยไป ตรวจร่างกายแล้วก็แจ้งความกับทางตำรวจก็
อ่า
เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อืม
สองชายหญิงที่ทรมานเด็กในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ชื่อนายณทีแตงอ่อนอายุ 35 นะฮะ กับนางสาวรัตนากรปิยะวรธรรม นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าสอบถามล่าสุดจากพันตำรวจโทชวลิตรำวุฒินะฮะ
อืม
เป็นสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชรคนที่บุกเข้าไปจับกลุ่มสองสามีภรรยาสองคนนี้นะฮะผู้ชายกับผู้หญิงตามหมายจับเนี่ยปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ เมื่อตอนช่วงบ่ายวันที่ 7 กุมภาพันธ์เนี่ย สองคนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะฮะ
ครับ
โอ
ข้อวางเงินสดประกันตัวไปในชั้นสอบสวนคนละ 350,000 บาทรวมแล้วเป็น 700,000 นะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทั้งหมด
อืม
แล้วก็ล่าสุดตรวจสอบไปที่บ้านไม่อยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
อ่า
เข้าใจว่าน่าจะหลบหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับ
ครับ
นี่ก็คือนางสาวรัตนากรปิยะวรธรรมใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ให้ ประกันได้ยังไงนะ
ขอดูหน้าผู้ชายอีกทีนะฮะ
โอ้โห ทรมานเด็กแบบเหมือนกับ ไม่เป็นคนที่มีมนุษย์มนาอะไรแบบโอ้โห
อืม
ผู้ชายนี่นายนาทีแตงอ่อนนะ
ใช่
โอ้โห
อยู่บ้านหลังนี้มาตั้ง5 ปีตั้งแต่อายุ7 ขวบ นะ
ถูกลักพาตัวมานะฮะ
เนื้อตัวนี่แบบโอ้โหนี่เร็วมากนะถ้าผิดจริงเนี่ยนะฮะ
อืม
อย่างเลวเลยนะฮะโทษเนี่ยถ้าผิดจริงสองคนนี้จำคุกตลอดชีวิตนะฮะ ทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งมันเสียไปเลย
ใช่ ใช่
ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห